ยกลงไปแช่น้ำจะได้เห็นก้น เนี่ยแช่ไปขนเปลี่ยนของเก่าโรงแรมโน่นไปใส่โรงแรมนี้
เดี๋ยวกูเป็นตัวสีชมพูไอ้เป็นตัวสีฟ้ากูเป็นตัวสีแดง มึงไง แล้วก็ได้แล้วปล่อยดิบอกให้จับมือโดด มาเอาใหม่ แม่มึง
เออ
ตรงนี้มันลึกมากเลยอ่ะ ว่ายท่าหมาตกน้ำกัน ว่ายไปตรงที่นักข่าวกัน
อย่างนี้นะ
ตามไหม
ฮะ
สัญญาณไม่มีนะ
จับมันจุ่มนะ เห็นสามตัวแล้วนะจับไม่ได้สักตัวไปจิ้ม
อ๋อเห็น3ตัวแล้ว
ไปเลย
พี่เอาไหลออกมาไว้ตรงนี้กันเอามาก่อน
นี่ไงแม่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 
ปล่อยว่าจะไปซ้อนปล่อย
จับมาเลยลูกจับมาเลย
อยู่ในบ่อ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอลักษณะเขาก็กระยุบกระยุบกระยุบอย่างเงี้ยเลยนะ
ก็อย่างนี้เนี่ยขึ้นมา
แล้วก็ชื่นตอนบ่าย
อย่าพึ่งวะ
เคยเห็นกันไหมเด็กๆอ่ะ
จับอยู่
จับอยู่เหรออ๋อ
เขาจะขึ้นอย่างนี้เนี่ยขึ้นลอยไปลอยมาแล้วก็เราก็ช้อนขึ้นมาเล่น
แม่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 มาแล้วมาแล้ว โอ๊ย
ให้น้ำก็เพื่อนมา
ทุไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว เข้าไปที่เก่า น่ะเห็นไหมจะอยู่ในบ่อน่ะ
โอ๊ยน้ำเข้าจมูก กล้าทำอะไรอ่ะ
5 ปีแล้วมั้ง
อืม
4-5 ปีแล้วแหละแต่เขาก็จะไม่ค่อยขึ้นเยอะเมื่อปีนี้ขึ้นเยอะ
อืม
ปีแรกก็ปีนี้ขึ้นเยอะ
อืมเห็นได้เยอะเลย
จ้ะ เมื่อปีที่แล้วนี่เห็นน้อยเดียวแค่ 3-4 ตัวเองเห็นเยอะ
โอ้นี่แสดงว่าปีนี้นี่หลายสิบตัวเลย
จ้ะปีนี้ขึ้นเยอะเลย ปีที่แล้วได้น้อย